สรวงวันเปิดโลกบูชาพระพุทธเจ้าและบูชาพญานาคประจำปี 2568 ครับ
ขอรบกวนพี่น้องสื่อมวลชนออกห่างนิดหนึ่งก็จะดีนะคะ
ครับถอยมาอยู่ข้างบนนี้ได้ครับข้างบนหน้าพญาพิสัยได้ครับ
ค่ะ มาอยู่ ด้านบนได้นั่งลงเนี่ยท่านจะเป็นระเบียบนะคะแล้วจะเห็นผู้รำที่สวยงามท่านต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์นะคะ ท่านดร.เสรีวงศ์มณฑานะคะท่านได้ให้เกียรติบันทึกภาพแล้วก็ยืนอยู่ตรงกลางกับผู้รำเราจะเป็นกำลังใจให้กับผู้รำค่ะคุณพิทยาค่ะท่านผอ.พิทยา นับว่าเป็น บุญตาของเรานะคะเนี่ยชาวอำเภอโพนพิสัยจะได้รับชม การร่ายรำที่สวยงามซึ่งในแต่ละท่านนั้นจะมีการฝึก ที่แตกต่างกันไปบางท่านไม่สามารถที่จะแกะรูปแบบจากวิดีโอได้ ก็หาบุคคลที่เป็นต้นแบบมาฝึกนะคะ
พร้อมแล้วใช่ไหมครับถ้าพร้อมก็ ขอเพลงได้เลยนะครับเพลง
เราจะปรบมืออีกสักครั้งไหม อนุโมทนาสาธุพร้อมกันเลยนะคะ
กายา วาจาจิตัง
ดูไว้ครับ
อหัง
นี่ดร.เสรีวงศ์มณฑานะฮะ
วันทา
มาร่วมพนมมือสวยๆนะครับ
ตา
อาจารย์รำด้วย
ทิ บดี สีสุนโท วิสุทธิ เท วา โอเชมิ
ทุกท่านสามารถชมที่เพจของเทศบาลตำบลโพนพิสัยนะครับ
สไลเดอร์ได้เลยนะคะ
ชม ถ้าอยู่ไกลมองไม่เห็นนะ ครับด้านบนตรงกลางสุดก็คือน้องเดนิสนะครับน้องเดนิส เดนิชาขอบคุณ
ค่ะ ฝั่งด้านขวามือของน้องเดนิสนั้น อาจจะเป็นคุณครูสุดารัตน์แล้วก็น้องสิริโสภิตนะคะหรือว่าแบมบี้นะคะจากนั้นก็จะเป็นคุณครูจินตนานะคะ ส่วนด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็น คุณ ชุติมานะคะแล้วก็ท่านนิรมนและปิดท้ายด้วยกนิษฐานะคะ
ด้านหน้านี้ก็นำโดยครูสมจิตวิเศษสุนทร ดร.เสรีบนโกมณฑานะครับก็คุณครูเทวรักษ์เมืองแพน
และคุณครูจากชมรมนาฏศิลป์โรงเรียนชุมพลพลพิสัยนะคะ
นอบน้อมเทพไทยผู้ข้า ทูอินสาอยู่ฟ้าคุณทอง ไหว นกจรนาโพ สีสุ
บัดนี้ สิได้เล่าจา เตือนสัตนาคเสนผู้บำเพ็ญศีลสาเกต เวียงวังเจ้า เนาบาดาล นมัสการเด้อองค์ทานแจ้งประการมาถวย ตัวโอ้ยเดนอคนวิสัย คือวังทานพญาเจ้า เนาแก่งดอนสองเล่าไทยได้ห่มสอน สองฟังของน้ำไหลพา บารมีน้องทาน ปกแพ้ขึ้น ได้สมเย็น หอดวันเพ็ญนอแจ่ม แจ้งแสงจันทร์ส่องน้ำของ ลองเพื่อไฟสองฟัง น้ำบูชาเจ้า พระโคดม อัศจรรย์นอถวย กลม เปลวไฟกลมสีแดงอ่อนหอนขึ้นเหนือลำน้ำบูชาทานพุทธา องค์จิตประสงค์นอองค์ นา มาสัตตา คนหน กอ คนพิสัยได้ก่อ บูชาพอนะโคเจ้า ผู้เนาเจียง แห่งพระธรรม อ่อน นา
ครับท่าน ผู้มีเกียรติที่อยู่ใกล้ๆเวทีกลางนะฮะก็ชมจอ นะจอที่เวทีได้เลยนะครับจอ LED ขนาดใหญ่ตรงเวทีกลางนะครับที่ ทางเฟส 2ครับ ครับ สวยงามสมกับที่ซุ่มฝึกซ้อมกันนะซุ่มฝึกซ้อมครับ
ฝึกซ้อมอยู่ประมาณ3 วันนะคะแต่ละท่าน <laughs> เยี่ยมมากเลยนะคะสวยงาม
ครับรำบวงสรวงพญาพิสัยสัตนาคราชครับ
ยืนค้างอยู่ข้างบนก่อนนะคะยืนค้างก่อน
โอ้
<laughs> ยืนค้างนิดหนึ่งค่ะน้องเดนิจาริชานะคะ
ครับก็ต่อไปก็จะ เชิญ เดนิสนะครับได้ลงมาบันทึกภาพนะครับ
ใช่ หรือจะบันทึกภาพตรงนี้ดี ตรงนี้ดี
เอาสปอตไลท์เปิดละ เดี๋ยวจะเอาฉากเป็นพญานาคนะฮะ
สักครู่นะคะสื่อมวลชนนะคะ ค่ะ นี่คือความสวยงาม เป็นปีแรกที่รำแล้วไม่มืดนะคุณพิทยา
ครับปกติแล้วเนี่ย ทำเสร็จจะมืดนะกว่าจะไปถึงเวทีดัน
มืด เลยนะคะ ดำมืดเลยนะคะปีนี้เดี๋ยวตอนแรกนะวางแผนไว้นะคะให้มีไฟส่องสว่างเยอะๆนะคะคุณหมอก็เตรียมอย่างมากเลยให้มันสว่างที่สุดนะคะ
กันไป ครับ
แต่กลับกันนะคะสว่างมาก
พิธีของเราเสร็จก่อนนะก่อนที่
ดีค่ะดีดี
ตะวันจะตกดินนะ
ค่ะ โอเคนะคะสวยงามค่ะเป็นภาพที่ประทับใจแต่ละปีนั้นนะคะผู้ที่มาได้รำไม่ใช่ธรรมดาค่ะคุณพิทยา
ครับวันนี้ก็มี นอกจากน้องเดนิสนะครับก็จะมีน้องสิริโสภิต ปัจฉิมสมบัตินะครับ Miss Universe ระนอง 2025 ครับก็ได้เกียรติมาร่วมรำบวงสรวงในปีนี้ด้วยครับ ครับจากนั้นก็เชิญน้องเดนิสนะครับมาที่ด้านหน้าพญาพิสัยสัตนคราชครับ ครับเดี๋ยวเชิญน้องเดนิสขอบคุณนางรำนะครับขอเสียงปรบมือดังๆขอบคุณนางรำทุกท่านทุกหมู่บ้าน
ค่ะ
ทุกชุมชนนะครับขอบคุณทางรพสต
ทุก
ทางสาธารณสุขอำเภอนะฮะ
ชายทุกตำบลค่ะตั้งแต่ปี2นางฟ้าค่ะ
ไปสุภาพสตรีไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทีมนางฟ้าค่ะนางฟ้าทำ3เซตได้นะคะ
ขออนุญาตถ่ายคู่นะครับ
<laughs> พอพิทยาเนี่ยโอ้ ทำไมไม่ให้พี่พูดด้วย โอเคค่ะ
พิธีกรก่อนครับเดี๋ยวจะไม่ได้ถ่าย
ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับน้องเดนิสครับเดี๋ยวนางฟ้าครับนางฟ้ามา
ขอบคุณค่ะน้องเดนิสค่ะ นางฟ้าค่ะ3เซตค่ะโอ้ปีนี้รู้สึกว่าจะได้ถ่ายภาพกันทั่วหน้าเลยนะคะ
เพราะว่าเราเร็วนะครับพิธีของเราเร็วนะ
ทั่ว เลยนะคะเป็นอะไรที่เรียบเรียบแล้วก็ดำเนินไปอย่างมีคุณภาพนะคะคุณพิทยา เรียบร้อยดีสวยงามค่ะ
ครับ ครับก็ขอบคุณ
หลายท่านถามดิฉันว่าทำยังไงจะได้บันทึกภาพกับดาราคุณต้องแต่งกายสวยงามใส่ผ้าถุงใส่อย่างนี้แหละสวมเครื่องแต่งกายนะคะเป็นผ้าพื้นเมืองของอำเภอโพนพิสัย
ครับ ครับ ต่อไปเราเชิญนะครับเราจะไปประกอบพิธีเปิด
นะคะ
ที่เวทีกลางครับท่านครับอยู่ทางเฟส2ครับ เราเดินไปเลยนะฮะทางท่านผู้เกียรตินะครับ เดี๋ยวเราจะไปรออยู่ ที่เวทีกลางนะครับเชิญทุกท่านนะครับเดินไปที่เวทีกลาง เดี๋ยวจะประกอบพิธีเปิดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายท่านผู้ว่าสมภพสมิตาสิรินะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็คืนนี้นะคะจะมีการแสดงแบบส่งเสริมอัตลักษณ์ผ้าประจำถิ่นนะคะนาคาศรัทธาโพนพิสัยหัวใจแห่งลายผ้านะคะซึ่งจะเป็น งานอลังการอีกงานหนึ่งนะคะในการที่จะให้ท่านได้เห็นการโชว์ลายผ้าที่สวยงามนะคะซึ่งการจัดกิจกรรมนี้เทศบาลตำบลโพนพิสัยสมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมหญิงนะคะจังหวัดหนองคาย
อ๋อกลุ่มคุณแม่ของคุณแม่เพื่อนของคุณแม่เดนิสนะครับคณะ สโมสรโรตารี่ศิลปาคมสโมสรโรตารี่ศิลปาคมนะครับ กลุ่ม คุณแม่ของน้องเดนิสครับ
จากนั้นเราจะขอตัวน้องเดนิสเดินแล้วนะคะ
ก็อยู่ที่สตาฟนะครับ เดี๋ยวพิธีกรจะไปรออยู่เวทีนะ เดี๋ยวอีกเซตหนึ่งครับ
เราไปคอยอยู่ที่นั่นดีกว่า
เดี๋ยวเราไปรออยู่นะครับฝั่งนั้นนะครับทาง โซนใต้นะครับ เราเจ้าหน้าที่เอาไมค์มาส่งแล้วนะครับ